คิดว่าในฐานะที่เราทั้ง 3 คนนะคะก็เป็นเพจที่ค่อนข้างรีวิวเกี่ยวกับ consumer product อยู่แล้วนะคะเกี่ยวกับผู้บริโภค แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็น ผลประโยชน์ที่ทางผู้บริโภคจะได้ดังนั้นเนี่ยมุมมองที่เรานำเสนอเกี่ยวกับสตาร์ทอัพนะคะก็จะเป็น สิ่งที่จะมาแก้ปัญหา ซึ่งผู้บริโภคเนี่ยจะสามารถรู้ได้จริงๆว่าสตาร์ทอัพแต่ละตัวเนี่ยมีประโยชน์ยังไง แล้วเขาก็สนใจในการที่อันเนี้ยอุ๊ยไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย ไม่เคยรู้ว่าประเทศไทยเราก็มีแพลตฟอร์มแบบนี้เหมือนกัน อย่าง online travel agency อย่างบริการจองรถนะคะ หลาย ๆ อย่างบริการ fulfillment บริการหลาย ๆ อย่างเลยที่แบบเมืองไทยเองก็มีดีไม่แพ้ใคร ก็คิดว่าเนี่ยจะเป็นโอกาสที่ช่วงนี้เรารัก เขาเรียกว่าประเทศเรากันอยู่แล้วนะคะ ก็น่าจะเป็นโอกาสที่ทำให้คนไทยมาสนับสนุนคนไทยในธุรกิจของคนไทย แล้วก็เติบโตกันไปด้วยกันทั้ง 3 ภาคส่วนนะคะ ผู้ประกอบการเอง ผู้บริโภคที่ได้ประโยชน์แล้วก็ประเทศชาติด้วยค่ะ
ก็สำหรับโครงการนี้อะค่ะก็เราทั้ง3คนเนี่ยก็คือมีความยินดีมากๆเลยที่ได้มามีส่วนร่วมในการที่จะช่วยกันผลักดันสตาร์ทอัพไทยนะคะหลังจากที่ได้สร้างกันมาด้วยความพยายามนะคะจากทั้ง NIA แล้วก็หลายภาคส่วนรวมถึงเราอินฟลูเอนเซอร์เองก็ช่วยกันสนับสนุนมาเป็นระยะหนึ่งแล้วเนี่ยนะคะจนกระทั่งสตาร์ทอัพไทยเนี่ยก็ได้เติบโตมาซึ่ง ก็จะเป็นที่น่าเสียดายมากถ้าหากว่าสตาร์ทอัพจะต้องหยุดเติบโตเพราะว่าเกิดวิกฤตครั้งนี้แต่ว่าถ้าหากว่าเราเนี่ยนำวิกฤตครั้งนี้มาพลิกให้กลายเป็นโอกาสแล้วเราก็มาช่วยกันเองในประเทศไทยนะคะโอกาสที่ได้เนี่ยนอกเหนือไปจากการที่ให้สตาร์ทอัพเดินต่อได้แล้วเนี่ยก็ยังที่จะสามารถให้เติบโตต่อไปจนกระทั่งเป็นสตาร์ทอัพระดับโลกได้ด้วยก็หวังว่า เราก็จะได้เป็นแรงผลักดันที่จะทำให้สามารถแก้ไขปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจในประเทศไทยได้จากวิกฤตโควิดนะคะที่ในปีนี้เนี่ยเราก็เริ่มเห็นภาพแล้วว่ามีความหลายคนได้รับผลกระทบเดือดร้อนแต่ว่าตอนนี้เนี่ยในต่างประเทศเองธุรกิจจำนวนมากเลยนะคะที่ต้องปิดกิจการลงและก็จะเป็นลูกโซ่ต่อไปเรื่อยๆพอถึงปีหน้าเนี่ยอาจจะโหดยิ่งกว่านี้อีกซึ่งตอนนี้แหละค่ะเป็นเวลาที่เราจะต้องรีบเข้าไปกระตุ้นรีบเข้าไปช่วยกันแก้ไขเพื่อที่ปีหน้าเนี่ยเราจะได้สามารถอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องเจอผลกระทบที่หนักจนเกินไปและก็ยังสามารถประคองตัวเราสังคมแล้วก็ประเทศของเราและก็ธุรกิจทุกธุรกิจรวมถึงประชาชนทุกคนเนี่ยต่อไปได้ค่ะ
แรกเลยค่ะซีว่าเราต้องตีความกันก่อนเนาะว่าแคมเปญนี้ที่ทาง NIA จัดขึ้นเนี่ยด้วยเหตุผลอะไร เรื่องแรกเลยซีมองว่า สตาร์ทอัพในประเทศไทยมีเรื่องหนึ่งที่ต้องแก้ปัญหา นั่นก็คือเรามีอยู่เยอะมากไอเดียเราดีมาก แต่เรากระจายตัวกันมาก การสร้าง Marketplace ที่สามารถทำให้ต่างชาติมองเห็นด้วยเช่นเดียวกันว่าในประเทศไทยเราเนี่ยคือเนื่องจากแนวคิดสตาร์ทอัพเกิดขึ้นมาเพื่อซ่อมแซมในวิธีคิดแล้วก็สังคมที่เป็นจุดเล็กๆที่ต้องแก้ปัญหา เพราะฉะนั้นเนี่ยสตาร์ทอัพแต่ละชาติมัน reflect หรือว่าสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาในประเทศค่อนข้างดี ดังนั้นซีก็ยังมีความเชื่อว่าเราคือคนไทยวิถีชีวิตในแบบคนไทย Product หรือ Startup ที่สามารถตอบโจทย์เราได้ มักจะเป็น Startup คนไทย แต่ว่าการ scale เนี่ย การที่ทำให้ Startup อยู่รวมกันเป็น Marketplace แล้วทำให้ VC องค์กรต่างๆ หรือบริษัทต่างๆ ที่พอที่จะมีกำลังซื้อหรือกำลังใช้ สตาร์ทอัพเหล่านั้นจะมาอยู่รวมๆกันแล้วซีคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ที่ดีนะคะที่สำหรับ Marketplace นี้ที่คิดว่าน่าจะต้องมีได้นานแล้ว แล้ววันนี้ก็ดีใจมากๆที่เป็นก้าวสำคัญของประเทศไทยค่ะ เรามองว่าเราเรียกแคมเปญนี้ว่าเหมือนกับเราใช้กองทัพสตาร์ทอัพสร้างชาติกันดีกว่า เพราะว่า ทุกวันนี้เรามีสตาร์ทอัพดีๆ แต่คุณรู้จักกี่ราย ซ้ำไปซ้ำมากันอยู่ไม่กี่ราย ในวันนี้ซีว่าก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่น่าสนใจค่ะ ทุกคนมีภารกิจสำคัญในการร่วมผลักดันสตาร์ทอัพคนไทย รวมไปถึงคนไทยทุกๆคนด้วยไม่ใช่แค่อินฟลูเอนเซอร์ซีเชื่อว่าไม่ใช่แค่ 2-3 คนนี้แน่นอน แต่ว่าก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นเพราะว่าเพื่อนๆนักข่าวสายไอทีรวมไปถึงอินฟลูเอนเซอร์ที่เป็นรีวิวด้านไอทีทุกวันนี้มีเยอะมากๆ ก็คิดว่าหวังว่าโครงการนี้จะพาเอาข้อมูลดีๆ แล้วก็สตาร์ทอัพดีๆนะคะไปสู่สายตาคนไทยรวมไปถึงออกสู่สายตาชาวต่างชาติให้ได้มากที่สุด
สตาร์ทอัพเนี่ยเจอวิกฤตตั้งแต่ตอนที่เริ่มโควิดเข้ามาก็คือเรื่องง่ายๆคือสินค้าต่างๆของต่างๆการลงทุนต่างๆเนี่ยมันชะงักหมด ฉะนั้นโดยเฉพาะเรื่องของสาย Travel Tech กับเรื่องการท่องเที่ยวพวกนี้จะได้รับผลกระทบค่อนข้างมาก ในเมื่อเรื่องของสายอาหารธุรกิจต่างๆก็จะผลกระทบหมด ฉะนั้นโควิดไม่ใช่กระทบสตาร์ทอัพ กระทบทุกกลุ่มอุตสาหกรรม แต่ว่าจะหนักเบาก็แล้วแต่ว่าอุตสาหกรรมนั้นเกี่ยวข้องกับเรื่องของการขนส่งการเดินทางหรือเปล่า การท่องเที่ยวนะทางตัวของ Startup Thailand แล้วก็ทางทีมโดยเฉพาะของทางปฏิวัติก็ทำการ study มาว่าไอ้ตัวธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยมันมีผลกระทบมันเป็น wave แรกที่เจอก่อนใช่ไหมคะเราก็มีการช่วยเหลือแต่เรื่องของการเงินนะคะแล้วก็เรื่องของการหาตลาดการปรับรูปแบบการจัดสัมมนาเพื่อมารวมกลุ่มกันว่าต้องการข้อเสนอไหนเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาหรือช่วยเหลือผลกระทบตรงนี้หลายๆที่นะอยากได้ตัวเงินเข้ามาเดิมเนี่ยก็คือเงินเพื่อการลงทุนแต่ที่ผ่านมาช่วงโควิดเขาต้องการเงินเพื่อการอยู่รอดฉะนั้นรูปแบบของเงินที่ให้ไปก็จะมีความแตกต่างฉะนั้นเรามองว่าเรื่องของเงินเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งกิจกรรมที่เราจัดในวันนี้เรามองว่าเงินเนี่ยมันก็คือเงินจากคนลงทุนเงินจากแบงก์เงินจากใครก็ตามแต่สิ่งที่เราทำ Marketplace ตรงนี้เนี่ยเรามองแล้วว่ามันเป็น non finance ที่เราจะให้กับกลุ่มของสตาร์ทอัพที่ทำให้เขาเกิดตลาดในรูปแบบใหม่ ซึ่งสิ่งที่ทุกคนเนี่ยมีฐานของทางยอดไลค์ต่างๆเหล่านี้พี่เชื่อว่าจะทำให้คนได้เห็นถึงศักยภาพของสตาร์ทอัพแล้วพลังของสามสาวทั้งสามท่านว่าจะขับเคลื่อนและผลักดันตลาด Marketplace ของสตาร์ทอัพได้อย่างไรซึ่งพี่เชื่อว่ายอดไลค์ยอดวิวต้องมากกว่า10ล้านยอดแน่นอนนะที่ร่วมโครงการตรงนี้นะฮะเรามีเป็นแพลตฟอร์มที่เราทำร่วมไว้ทั้งหมด100รายค่ะ ที่เราจะเริ่มเข้ามาแล้วก็มีทั้ง3ท่านที่ร่วมในการของทำไลฟ์ต่างๆจันทร์พุธศุกร์อย่างที่บอกไว้เมื่อกี้ค่ะคาดหวังเราบอกว่าโครงการนี้เราจะกระตุ้นในแง่ของเรื่องของ Market ในแง่ของการรับรู้ในแง่การกระจายตัวของตลาดที่ทำให้ผู้บริโภคต่างๆหรือผู้รับฟังต่างๆเนี่ยเห็นตลาดของสตาร์ทอัพที่มากขึ้นและในช่วงของวิกฤตเนี่ยถ้าคนไทยไม่ช่วยกันแล้วไม่มีใครมาช่วยเราฉะนั้นคนไทยอยากจะกระตุ้นให้ส่งเสริมให้ใช้ ผลงานหรือว่าสินค้าของสตาร์ทอัพมาเพราะณเวลานี้นะทั่วโลกเจอวิกฤตหมดถ้าเราคนไทยไม่ช่วยกันเองแล้วเนี่ยเราอย่าหวังคนอื่นมาช่วยเราก็ขอให้ทุกคนอุดหนุนสินค้าของคนไทยในสตาร์ทอัพไทยค่ะ